สรุปผลฮานอยประจำวันที่ 27 เดือน 9 ปี 64 เมื่อวานนะครับ เมื่อวานมาทั้งหมด 2 รอบด้วยกันครับ แต่รับทรัพย์กันไปพอสมควรครับ รอบแรกฮานอยปกติออกตัวรองนะครับ 351 ก็แตก 3 ตัว แนวทางที่ให้ไป 315 นะครับ ก็ได้ 2 ตัวบนอีก 51 เสียดายครับไม่ได้ตัด 31 ไปเมื่อวาน แล้วก็มารอบสุดท้ายฮานอย VIP นะครับ 2 ตัวล่างตัวละ ตัวรองนะครับ 74 ให้แนวทางไปที่ 47 แล้วก็ 15 เป็นตัวรองอีกรอบหนึ่ง ก็รับทรัพย์กันไปพอสมควรครับเมื่อวาน วันนี้ลุ้นกันต่อครับ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งเพจใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ฝากด้วยครับโชคดีมีตังใช้เฮงๆรวยๆครับ